วักไปดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นสหรัฐกันหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้น่าสนใจนะตลาดหุ้นสหรัฐปิดเขียวหมดเลยนะครับมันมีสาเหตุสำคัญครับไปดู นี่ครับดูดาวโจนส์นะบวก 202.86 จุดหรือบวก 0.44% S&P 500 บวก 102.13 จุดหรือบวก 1.55% นะครับ NASDAQ บวกถึง 598.92 จุดด้วยการบวกทะยาน 2.69% นะครับพูดง่ายๆกลุ่มหุ้นเทคกลับมามีความหวังและก็มีแรงเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า แน่นอนว่า หนึ่งก็คือว่าทรัมป์ลงนามในคำสั่งนะครับ Genesis Mission ก็คือคาดหวังให้แพลตฟอร์ม AI เนี่ยเป็น แม่ข่ายหลักเป็นระบบหลักของสหรัฐนะครับเพื่อที่จะให้สหรัฐนั้นเป็นศูนย์กลางของ AI ระดับโลก ให้จีนตามไม่ทันว่างั้นเถอะลงนาม แน่นอนแหละครับโดยอาศัยฐานข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์ที่สำคัญของรัฐบาลสหรัฐในหลายกระทรวงด้วยกันเป็นแบบบูรณาการนะ Genesis Mission นะครับส่งผลให้ AI นั้นโอ้โหคึกคักมากตลาดหุ้น AI นะครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งปัจจัยก็คือ เมื่อคืนนี้ทรัมป์ได้โพสต์ใน X ว่าเขาโทรศัพท์พูดคุยกับสีจิ้นผิงอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากผ่านพ้นไป3สัปดาห์ในการเจอกันที่เกาหลีใต้ครับโอ้ชื่นมื่นมากคุยกับสีจิ้นผิงทั้งเรื่องของการสั่งซื้อถั่วเหลืองของจีนนะครับเรื่องของการจัดการเรื่องปัญหายาเฟนทานิลซึ่งทรัมป์เคยบอกว่ามันเป็นสารตั้งต้นยาเสพติด คุยเรื่องนี้นะครับเตรียมจะลดภาษีให้นะครับ และก็รวมไปถึงเนี่ยบอกสีจิ้นผิงนั้นเชิญทรัมป์ไปเยือนที่กรุงปักกิ่งในช่วงต้นปีหน้า หวานชื่นชื่นมื่นมากๆแถมรอบนี้การโทรศัพท์พูดคุยกันยังคุยเรื่องปัญหาสงครามรัสเซียยูเครนที่ลากยาวมาด้วยเช่นเดียวกันทรัมป์บอกโอ้มันยิ่งใหญ่มากมันดีมากนะครับเป็นการสานต่อความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมหวานเจี๊ยบนะครับก็เป็นแรงบวกให้ตลาดหุ้นนั้นฟื้นคืนกลับมาขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมครับ การคาดการณ์เปอร์เซ็นต์ที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตอนแรกเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขของการจ้างงานสหรัฐมันมีปัญหาคือตัวเลขการจ้างงานมันเพิ่มแต่หลัก 119,000 ตำแหน่ง สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ 50,000 กว่าตำแหน่งแต่กลับกันเนี่ย ตัวกระทรวงแรงงานสหรัฐเขาไปแก้ตัวเลขนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาคม ตัวเลขเปอร์เซ็นต์การจ้างงานมันลดต่ำลง แล้วก็ขณะเดียวกันตัวเลขที่ออกมา อีกตัวหนึ่งก็คือตัวเลขการว่างงานนะอัตราการว่างงานมันพุ่งขึ้นถึง 4.4% คือง่ายมัน contrast กันตัวเลขการ จ้างงานกับว่างงานเนี่ยจ้างงานมันเพิ่มแต่ว่างงานมันก็เพิ่มด้วยมันเลยแปลกนะครับ ล่าสุดมันจึงเป็นปัจจัยที่ หนุนให้เฟด นะครับอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงเดือนธันวาคมนี้ช่วง 11-12 ธันวาคมนี้ นะครับคือพอตัวเลขมันไม่ได้ดูดีมันไม่ได้ดีเนี่ย มันก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เฟดนั้นน่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับเดิมทีคาดการณ์ว่า 39.1% ตอนนี้พุ่งขึ้นมาแตะที่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วในการที่เฟดจะลด